สวัสดีครับ จำลองเกมการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ บิ๊กแมตช์นะครับ สัปดาห์แรกเลยนะครับ เป็นเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ แข่งวันอาทิตย์ สิบสาม สิงหาครับ เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ทูถ่ายทอดสดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเกมการแข่งขันกันนะครับ สนามสวยมากนะครับ เชลซีวันนี้บุกจาก ซ้ายไปขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งรายชื่อผู้เล่นกันก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นชิเวลครับ เสียบอลให้ลิเวอร์พูลครับ วันนี้เชลซี เปิดตัวโปเชตติโน่ในบ้านด้วยครับ ผมว่าน่าจะ เน้นแต้มครับขอไม่แพ้ ผมว่าขอไม่แพ้ครับ ส่วนล่าสุดลิเวอร์พูลก็ได้ไคเซโดครับ นักเตะไบรตันที่ เชลซีครับ ยื่นไปสองสามรอบครับ ยังไม่ได้สักที ลิเวอร์พูลครับ เกทับ หนึ่งร้อยสิบ ล้านครับ แหมเป็นสถิติ ฟุตบอลอังกฤษเรียบร้อยครับ ให้มาจังหวะนี้แหมเจมส์ครับ เสียบอลไป ลิสเจมส์ล่าสุดเป็นกัปตันแล้วนะครับ ยังอยู่กับ ชีเวลครับ เปิดมาติดแล้วลิเวอร์พูลครับเคลียร์ไปได้ โมซาร่า ไหลมาซาร่านี่ก็มีข่าวกับทีมจากซาอุอีกแล้วครับ จะเอาซาร่าครับ ซาอุนี่ซื้อไป จะหมดพรีเมียร์ลีกแล้วครับ โอ้โห รวยจริงๆ คนรวยทำอะไรไม่น่าเกลียดครับ มาร์คอลิสเตอร์ โรเบร์ตสันอยู่ซ้ายครับมาสเตอร์อยู่ตรงกลาง โซโบครับ ย้ายมาใหม่ ให้ทางขวาครับ วันนี้โจนได้ลงครับ เทรนต์โยนเข้ามาแล้ว โอ้โหฟาดลูกนี้ไม่ดีครับ ยังเป็นบอลของเชลซีครับ สเตอร์ลิง วันนี้ตรงกลางคาดว่าเป็นกาลาเกอร์ครับ จะยืนคู่กับเอนโซครับ ตัวยืนของเชลซีเนี่ยเอนโซแน่นอนครับ อีกหนึ่งคนนี่ไม่รู้ใช้ใครครับ เปิดมา ไม่ดีครับ กองหน้าเชลซีตอนนี้ เอ็นคุณคู่ครับ บาดเจ็บครับแม่ต้องผ่าตัดพักยาวครับ ดีนะซื้อมาสองคนครับ ซื้อแจ็คสันมาอีกตัวหนึ่งครับแม่เสียดายมาก เก็บอะ โยนมา ลิเวอร์พูลตัดได้ครับ กาโปซาร่า มาที่โจนครับ โจนลากเข้าในให้มา พลิสเตอร์ โซโบ ออกซ้ายบ๊อบโบครับแหมมีทั้งบ๊อบโบโซโบเดี๋ยวบ๊อบบี้ไปแล้วครับมามงมาติดแล้วยิงแหมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับเสียบอลไป ออกบอลมาเลยครับตรงกลางเชลซี ให้มาแจ็คสัน แจ็คสันเสียบอลไปแล้วครับ ออกบอลมาที่โจตา ได้ยิงไหมไม่ได้ครับกักโปแทงมา ติดแล้วครับเชลซีหัวทิ้งไปก่อน เอาครับไปครับแจ็คสันเออมาคนเดียวก็เสร็จสิครับแบบนี้ ลิเวอร์พูลตัดได้ ผ่านไปยี่สิบนาทีครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ โจน ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่คริสเตอร์ โซโบ บ๊อบโบ เปิดเข้ามา แล้วแหมมงเคลียร์มาได้ครับเชลซี กาลาเกอร์ กลับมาตั้งกันใหม่ที่ซินวาครับ ค่อยๆเซตกันขึ้นมา เจมโอ้โหช้าไปแล้วครับเสร็จอลิสเตอร์ แม็กอลิสเตอร์ครับพาบอลขึ้นมา เล่นใกล้ครับ โรเบิร์ตสันโซโบจับยาวครับเสียบอล แต่ว่าไม่มีใครครับลิเวอร์พูลไปเอากลับมาได้กาโป หมุนมาอ้าวแล้วยังไง เสียฟาวครับลิเวอร์พูล เชลซีครับเซตขึ้นมา ให้มาที่แจ็คสัน เอาครับไปแล้วแจ็คสันแล้วโยนมาให้โอ้โหมูดิสไม่ถึงครับ ยังได้อยู่เชลซีเจ้าบ้าน เจมส์ แหวกมาไปได้ไหมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเด็กเก่าลิเวอร์พูลครับไม่ได้ ยังไปเอาบอลกลับมาได้เชลซีแล้วส่งไกลลูกนี้ก็เข้าซองครับ ออกบอลเร็วมาเลย กลับไปตั้งกันใหม่ เคอร์ติสโจน ซาร่าวันนี้เงียบครับ กักโป กักโปเล่นกับซาร่าครับหนึ่งสอง อ้าวโดนลุมลูกนี้เสียบอลไปลิเวอร์พูล สามสิบนาทีผ่านครับแหม่อย่างรวดเร็ว ทำอะไรกันไม่ได้ ชิเวล เปิดขวามาไม่ดีครับ ยังตัดได้อยู่เชลซีแล้วไทยช่องนี้มาแหม่ไม่ดีครับ เทรนต์ เทรนต์คืนกลับมา แม็กอลิสเตอร์โซโบ เคาะกันดีครับลิเวอร์พูลแล้วก็โยนเข้ามา เรียบร้อยครับเสียบอลแต่ว่าเชลซีก็ออกบอลไม่แม่นครับ โจน ลิเวอร์พูล pre-season ถือว่า เดี๋ยวดูลูกนี้ก่อนโอ้โหกักโปครับพลิกยิง ได้เตะมุมครับ ลิเวอร์พูล pre-season ยิงเยอะครับเสียเยอะเช่นเคยครับ คาดว่าปีนี้เหมือนเดิมครับ ยิงได้เยอะแล้วก็เสียเยอะเหมือนเดิมครับ กูรูทั้งหลายฟันธงครับ เทรนต์ เปิดเข้ามา แล้วมงลูกนี้อ้าวตัดได้ยิงโอ้โห ปัดได้อีก แม่เกป้า โอ้โหบอลออกครับได้ทุ่มลิเวอร์พูล เออเบอร์สัน โจนแล้วจับลูกนี้พลิกอ้าวฟาวล์แล้วอุ้ยจุดโทษหรือเปล่า เอาแล้วชี้ครับจุดโทษโอ้โห และลุมครับลุมผู้ตัดสิน ประท้วงครับ กาโปอูใส่รองเท้าสองสีซะด้วยแหมโดนเบียดครับเอนโซ ผิดเหลี่ยมครับ ซาร่าดวลกับเกป้าแล้วลูกนี้ย่องย่องมายิงเรียบร้อย ลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อนครับ บังโมโอ้โหท่าเก่งเขา ขอเสียงหน่อย หนึ่งศูนย์ครับอ่ะทำอีกสักที จุดโทษครับลิเวอร์พูลขึ้นนำฮะ เซ็งฮะกาลเกอร์ นาทีที่สามสิบแปดครับ กักโปแกเหลี่ยมดีกว่าครับ แล้วมาดู จุดโทษของโมซาร่า สุดยอดครับ ดูอีกทีครับย่องย่องย่องแล้ว คนละทางครับเกปาลงครับ หนึ่งศูนย์ลิเวอร์พูลนำนาทีสามสิบแปด ใครที่เล่น PES นะครับ เรา stream ด้วย cast ด้วย pes สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อัปเดตนักเตะใหม่ๆนะครับ จาก วี แพด Thailand นะครับ เพจของแอตตันนะครับ ใครอยากได้ Patch pes นะครับ เวอร์ชันคอมนะครับ แล้วก็อัปเดตนักเตะ ตลอดเวลาครับ ต้อง patch นี้ครับ กดเข้ามาที่เพจได้เลยแล้วลูกนี้ยิง โอ้โห กล้องจับไม่ทัน เบเกอร์ครับ ดูอีกทีเล่นเลียดครับ ลูกนี้ตามมุกนี้ไม่ทันแล้วจับใส่เลย โอ้โห ปัดลูกนี้ เกือบไปครับ คู่นี้เตะวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งครับ ดูได้ที่ truevisions นะฮะ เล่นสั้นๆมา ชิเวล เปิดเข้ามาแล้วต้องมงออกมาลิเวอร์พูล สเตอร์ริง เจอกับซาร่าครับ ให้มา ซินวา อ้าว จ่ายกันเองไม่ดีครับ เชลซีเสียบอลไปแล้ว ลิเวอร์พูลได้ครอบครองบอลฮะ โซโบ โจต้า เนี่ยเคาะกันสบายแล้วครับลิเวอร์พูล เข้ากลางมาโจน เอาละให้แม่นเลยครับกักโป แล้วโอ้โหกักโปขวาลูกนี้ ยิงหายเลยครับ สองศูนย์ ลิเวอร์พูลครับ ทีมเยือน โอ้โห ต้องดูภาพช้าสักหน่อย โอ้โห ยิงลูกนี้เหมือน เหมือนจะไม่ตรงกรอบครับผมดู ที่ไหนได้ครับ นี่ครับ ดูลูกนี้มัน โอ้โห มันเกือบเบียดเสาครับ โจนให้มาก่อน กักโปก็แตะหนี แล้วก็ใส่เลยฮะ โอ้โห สองศูนย์ ครับ นาที สี่สิบบวกหนึ่งไปแล้ว โอ้โห ครึ่งแรกครับ สองศูนย์ ลิเวอร์พูลนำ ได้จากบังโมครับ นาที สามสิบแปด กักโป นาที สี่สิบห้า บวกหนึ่ง นะฮะ สถิติก็เป็นลิเวอร์พูลดีกว่านะครับ เรามาดูครึ่งหลังกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน ใครชอบฟุตบอลครับ เดี๋ยวเราจะมีการ stream ให้ดูบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยกันนะครับ ถ้าจะเล่นทุกคู่ก็ไม่น่าไหวนะครับ เคอร์ติส โจน เทรนต์ น่าสนใจว่า เทรนต์นี่จะเล่นตรงไหนครับของจริง ล่าสุดก็ไปเล่นเป็นกองกลาง พอมาเล่นแบ็คขวานี่ก็รั่วครับ โรเบอร์สัน โซโบ เอาแล้วมีช่องโจต้าบังแล้วเหลี่ยมนี้ให้มากักโบแตะแต่ยิงไม่ได้ยิงครับ ตัดเกมได้เชลซี ตั้งกันใหม่ ค่อยเล่นขึ้นมาครับ เปิดมาแล้วยิงโอ้โหเซตกันขึ้นมาแต่ว่าจบลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ เป็นลาฮิมสเตอร์ลิงครับ เด็กเก่าลิเวอร์พูลฮะ สกอร์ก็ทีมเยือนนำอยู่ครับ สองศูนย์ เล่นสบายครับ เอาละเสียบอล เชลซีครับขอหนึ่งลูกก่อน โชลบาเล่นมา มูดิส มูดิด มูดิด มูดิดแล้วยิงโอ้โหเบาไปหน่อยนะมูดิส โคนาเต้ ชิงกับโจน โคนาเต้ โซโบ โอ้แล้วโยนมาให้กักโกไม่ดีครับติด จะสวนเชลซีไม่ได้ ลิเวอร์พูลตั้งเกมขึ้นมาใหม่ โรเบร์ตสันโยนมา อ่าไม่ดีครับ ให้มาที่แจ็คสัน อ้าวฟันไดได้แย่ลูกนี้ก็เก็บสบายเลยครับโอ้โหเหนือชั้นจริงๆ โจน ฟันได้อ้าวหลอก โคนาเต้ โจน มาที่ซาร่า เอาละให้มาแล้วพลิกไม่ได้ครับ ชีเวล โควิล อ้าวแล้วให้ไม่ดี ลิเวอร์พูลเกือบลงโทษครับแม่จ่ายกันเสียง่ายๆลิเวอร์พูลเกือบตัดบอลได้สเตอร์ลิง ให้มาที่มูดิช ชีเวลเล่นกับมูดิชเนี่ยติดครับเหลี่ยมโคนาเต้ดีกว่า ให้มา ซาร่าอยู่ทางขวาตัดเข้าในแล้ว หวงบอลไปหน่อยครับไม่ให้จังหวะแรก โควิล เตียโกซินวา เชลบาครับ โอ้เชลซีเสียง่ายเหลือเกินครับลูกนี้ โจต้า กาโป มาที่ซาร่าพลิก ตั้งใหม่เล่นกับเทรนครับซาร่าซาร่าให้มาจับแล้วแหมแต่ยิงครับไม่ได้ยิงโจต้า โดนเคลียร์ทิ้งก่อน ได้เป็นลูกทุ่มครับ เทรนทุ่มมา ฟันได้ แม็กอลิสเตอร์อ่ะแล้วให้มาฐานแล้วบอลแล้วยิงโอ้โหลูกนี้สุดยอดครับ บ๊อบโบ โอ้โห แอนดูโรเบร์ตสันครับ จับลูกนี้ยิงหายเลยครับโอ้โหเชลซียุ่ยเลยครับ ฟานได แม็กอลิสเตอร์แล้วแตะเข้าขวาแล้วยิงครับ จับแบบ จับซ้ายให้มันเด้งไปขาขวาครับแล้วก็ยิง นี่ครับหลุดทั้งแผง โอ้แม็กอลิสเตอร์นี่วางบอลแม่นมากครับ เรียบร้อย สามศูนย์ครับ โควิล อ้าวเสียบอลลิเวอร์พูลจะสวน กักโปโอ้ช้าไปแล้วครับ จ่ายติด กักโปเล่นกับโจน โรเบอร์สัน เจ็ดสิบนาทีแล้วครับโอ้โหสามศูนย์ไปแล้ว ให้มาที่กักโปชิ่งไม่ดี มูดิช โควิล เกมเหมือนจะขาดแล้วครับแหมถ้าไม่ได้สักหนึ่งลูกนี่ ไม่น่าจะไล่ทันครับ เอามาหนึ่งลูกก่อนเชลซีมูดิช เล่นกับแจ็คสันเอารับซ้ายว่าชิเวล ข้างในขออยู่ เปิดเข้ามามง แจ็คสันเจอกับฟันไดนี่กินลำบากครับ ซาร่า กักโป พาบอลขึ้นมา ไปทางขวาเทรนต์ เทรนต์เสียบอล มูดิช ไปครับมูดิช แทงช่องอู้สวยครับแจ็คสันลูกหนึ่งก่อนลูกหนึ่งก่อนยิงโอ้ยไม่ได้ โอ้โห เปิดมาลูกนี้แล้วมันต้องได้ครับมันต้องตรงกรอบไปอย่างน้อยครับ โอ้แต่ว่าในเกมให้พลังแจ็คสันน้อยไปหน่อย พลังต้องเยอะกว่านี้ครับเจ็ดสิบกว่าเอง จริงๆแจ็คสันเก่งนะครับ อ้าวโอบาเบยังก็ลงมาโอ้ยยังอยู่อีกครับ แอบเอาโอบาเมยังลงมาครับจริงๆแกย้ายไปหมักเซแล้วฮะโอบา ซาร่า กักโป เสียบอลไปครับ จะสวนเชลซีอีกสิบนาทีเท่านั้นเอง โคเวล ซินวา มาที่เจม เปิดมามง โคนาเต้ เล่นกับโจน ฟันได้ โซโบ โยนมาเอาละแม่ไม่มีใคร เชลซีขอหนึ่งลูกก่อนครับ สเตอร์ลิง ให้มาโอบา มูดิตเสียบอล โจน ซาร่าเล่นชิง โจต้าดวลกับกาลาเกอร์เสียบอล เชลซีจะสวน ชลบาเอาแล้วให้ช่องนี้ขอหนึ่งลูกก่อนโมดิตมูดิตมูดิตโมดิตโอ้โหกินไม่ลงครับโอ้โหอะไรเนี่ย โคนาเต้เทรน มาที่โจนครับ ทิ้งมา ไม่ถึง จะให้กักโปครับ วิ่งไปไล่บอลและกักโปทำเสีย เชลซี ขึ้นขวาครับให้มาช่องนี้ แล้วโอ้โห โอบาก็ยิงทิ้งยิงขว้างไปแล้วครับ ตอนนี้ไปอยู่หมักเซแล้วครับ จับให้มันเด้งอ้าวฉลับหรือเปล่า ไม่ฉลับด้วยครับ อ้าวเอ็นคุณคู่ลงมาแล้วครับแหมจริงๆเจ็บนะตัวจริงแล้วมาก่อนโอบาต้องได้เอาได้ด้วยโอ้โหไปเบียดออกมาครับลิเวอร์พูลเหมือนเดิมครับหลังรั่ว ลิเวอร์พูล หน้า world class หลัง world gas ครับ เสียบอลไป โอ้โหหน้าสามตัวแล้วตอนนี้ พลาดเองครับแหมโคนาเต้ไปให้เขาอีก เรียบร้อย เอาไล่มาสนุก ช็อตไม่น่าพลาด โอ้ยโอบาบอกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบครับ ใครอยากเล่น patch นี้ก็เปสเฟสไทยนะครับ แล้วก็ สนามเอ่อนักเตะไทยครับเป็น pes เฟสไทยแต่ว่า ถ้าเป็นทั้ง patch นะครับที่เป็นนักเตะไทยก็ วี แพด Thailand นะครับ สามารถ search ค้นหาได้ที่ แฟนเพจได้เลยครับเจอแน่นอนของแอดต้นครับเพจนี้ patch นี้ แล้วก็จะมีนอกจากพรีเมียร์ก็จะเป็น ไทยลีกด้วยครับเดี๋ยวผมมา stream ให้ดู หนึ่งต่อสามครับเชลซีเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลครับ ซาร่ากักโปโรเบสันครับเชลซีได้จากโอบาเมยังนะฮะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีลิงก์สินค้านะครับ เดี๋ยวลิงก์เสื้อบอลครับผมจะฝากพิกัดลิงก์เสื้อบอลไว้ด้านล่างใครอยากซื้อเสื้อบอล กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะโอเค พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ บายบาย